เปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยน่าจะยังแกว่งตัวลักษณะผันผวนระหว่างวัน โดยในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมี แนวโน้มจะ rebound ได้บ้าง โดยทั้งนี้ถ้าดูในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาปิดบริเวณ เก้าร้อยห้าสิบ จุด เมื่อวันศุกร์หลังจากที่ระหว่างวันเนี่ยลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน โดยมีในส่วนของปัจจัยจากต่างประเทศที่ต้องรอติดตาม ก็คือในส่วนของตัวเลข จี ดี พี ของจีนที่จะมีการประกาศออกมาในวันศุกร์นี้ แล้วก็ ถ้าดูในส่วนของแรงขายของนักลงทุนในช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นแรงขายของนักลงทุน สถาบันที่มีออกมาในตลาดหุ้น โดยเฉพาะในกลุ่ม Prop Trade เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนให้กับตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ นักลงทุน กลุ่มสถาบันที่เป็นกองทุนเนี่ยก็ยังมีเข้ามาในส่วนของตลาดอนุพันธ์ซื้อเก็งกำไร ในเดือนนี้เนี่ยสะสมกว่า สามพันสามร้อย สัญญา ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยในส่วนของ สถานะคงค้างที่ปรับตัวลดลงเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ ไม่ชัดนักในเรื่องของการเข้าสะสม โดยถ้าดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม เนี่ยเรามองว่าระหว่างวัน ยังถ้ายังสามารถยืนเหนือ เก้าร้อยห้าสิบสี่ จุดได้เนี่ยมีลุ้นไปต่อ แต่ถ้าหลุดระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงเช่นกัน ดังนั้นสถานะรองยังให้หาจังหวะทำกำไรออกไปบางส่วนในช่วงที่ดีดตัวขึ้นมาระหว่างวัน แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่ จุด ส่วนสถานะใหม่ที่จะเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม เนี่ยมองว่าถ้ายืนเหนือ เก้าร้อยห้าสิบ จุดไม่ได้ก็ให้เข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future วันนี้เนี่ยเรามองแนวโน้ม น่าจะ เห็นความผันผวนใน แนวโน้มของการปรับตัวลงทดสอบระดับ สามสิบจุดสามศูนย์ บาท ทั้งนี้ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังคงร่วงลงต่อเมื่อเทียบกับ สกุลเงินสำคัญในตลาดโลกหลังจากที่ มีแนวโน้มว่า อี ซี บี จะยังไม่ลดดอกเบี้ยนโยบายลงในช่วงใกล้นี้ แล้วก็ ในเรื่องของเงินเฟ้อเดือนธันวาของจีนที่ประกาศออกมาเนี่ยพุ่งขึ้นสู่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน ก็อาจจะเป็นแรงกดดันต่อสกุลเงินในเอเชีย แต่มองว่า ในเรื่องของ Fund Flow เองเนี่ยจากนักลงทุนต่างชาติยังมีไหลเข้ามาใน ตลาดบ้านเราต่อเนื่องทั้งในส่วนของตราสารหนี้ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้น เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีแรงซื้อในตลาดตราสารหนี้อีกเกือบ สามพันห้าร้อย ล้านบาท แม้ว่า ดูแล้วเนี่ยคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดในเรื่องของ เงินทุนที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราก็ตาม ทั้งนี้ส่วนของ ยู เอส ดี เอฟ สิบสาม ระยะสั้นเนี่ยก็มองว่าน่าจะเข้าไปเปิดสถานะ short เพื่อทำกำไรได้ แต่ว่าผู้ที่เปิด short เอาไว้เดิมจากสัปดาห์ก่อน แนะนำให้ทำกำไรออกไปบางส่วนบริเวณ สามสิบจุดสามศูนย์ บาท ส่วนสถานะใหม่ให้รอจังหวะดีดตัวขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ สามสิบจุดสามเจ็ด บาท สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้เรามองว่าน่าจะกลับมาชะลอตัวแถว สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท หลังจากที่ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นตามทิศทางของราคาทองคำสปอตที่ ขึ้นไปแต่ว่าไม่ผ่านระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ โดยในส่วนของการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐเอง แล้วก็ความเป็นไปได้ว่าอุปสงค์จากตลาดปัจจุบันโดยเฉพาะในส่วนของจีนในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะยังช่วยประคองทิศทางของราคาทองคำสปอตอยู่บางส่วน จนกว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นในเรื่อง เฟดว่าจะยุติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ โดยคงต้องติดตามในส่วนของการประชุม ของเฟดในช่วงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เดือนนี้ โดยถ้าดูในเรื่องของแรงกดดันที่มีเข้ามาเพิ่มเติมจากความกังวลว่าจีนอาจจะไม่ผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไป ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังคงมีความผันผวน แต่มองว่ายังไม่น่าจะหลุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เหรียญ ลงไปในช่วงนี้ก่อนที่จะมีการประชุมในส่วนของเฟดในปลายเดือนนี้ ดังนั้นในส่วนของ จี เอฟ จี สิบสาม เนี่ยเผชิญแรงกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง แต่มองวันนี้น่าจะชะลอการพักตัวแถว สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท สามารถเข้าไป trading long สั้นๆได้ในส่วนของ จี เอฟ จี สิบสาม เหนือระดับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท หรืออาจจะไปรอเปิด short ในจังหวะที่ดีดกลับขึ้นอีกครั้งแต่ไม่ผ่านระดับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยเรามองแนวโน้มพักตัวในช่วงสั้นแต่ก็ยังไม่หมดหวังที่จะ rebound ขึ้นอีกครั้ง โดยยังมี คาดการณ์ในเรื่องของการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันเนี่ยเป็นแรงหนุน หลังจากที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์พักตัวลงมาอีกครั้งหลุดระดับ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรล จากแรงกดดันในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของจีนที่พุ่งเกินคาด แล้วก็ ในส่วนของสเปรด ระหว่างราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์เนี่ยที่ปรับตัวแคบลงเนื่องจาก ประเด็นในเรื่องของการเปิดใช้ท่อส่งน้ำมันซีเวย์ในสหรัฐ มองว่าจะช่วยลดภาวะน้ำมันดิบล้นตลาดในภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐลง ก็ทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีการพักตัวลงมา แต่ว่าแนวโน้มหลักเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาลง ก็มองในเรื่องของ การที่ราคาน้ำมันรับข่าวเกี่ยวกับการเปิดท่อส่งน้ำมันในสหรัฐเองเนี่ยน่าจะ ถูก factor เข้าไปในราคาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มองว่าน่าจะ กลับมาติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐรวมถึงตัวเลข จี ดี พี ของจีนในสัปดาห์นี้มากกว่า ดังนั้นเรามองว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยน่าจะชะลอการพักตัวแถว หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าจุดห้า เหรียญในวันนี้ แล้วก็ยังมองโอกาสที่จะ rebound ขึ้นอีกครั้งในสัปดาห์ บี อาร์ เอฟ สิบสาม เนี่ยมองยังมีลุ้น rebound แถว สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยสิบ บาท แนะนำให้เข้าไปเปิด long ได้เพื่อดักดีดกลับ แต่ถ้าหากว่าไหลลงต่อหลุดระดับ สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทลงไปก็ให้กลับมาเปิดสถานะ short ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ
อ๋อ เลขการ